สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะในประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้จะพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะที่จะเปิดใหม่ในปลายปีนี้ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับทางกันเรสซิ่งก็มีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรถยนต์ที่เป็นฝั่งกระบะในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Mazda BT 50ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ Nissan Navara นะครับที่ก็กำหนดวันเรียบร้อยแล้วนะครับณปัจจุบัน แต่วันนี้มีข่าวออกมานะฮะก็คือทางด้านของแบรนด์กระบะแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าอันนี้ทางกันเรสซิ่งไม่สามารถจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของยี่ห้อหรือว่ารุ่นได้นะครับ แต่บอกเลยนะฮะว่าเพื่อนสมาชิกอาจจะกรี๊ดสลบแน่นอนนะฮะเพราะว่าทางด้านข้อมูลที่ได้รับมา เขาจะปรับ Minor Change หรืออาจจะเป็น All New ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับ แต่วันที่จะกำหนดออกมาให้เราเห็นกำหนดเอาไว้แล้ว คือวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับเนี่ยไม่กี่วันข้างหน้านี้เลยนะครับ จะมีการเปิดตัวหรือไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็นแค่ตัวที่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าการขยับเนื้อขยับตัวของกระบะแต่ละครั้งเนี่ยโหกันเรสซิ่งค่อนข้างจะ น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาประกาศที่จะเปิดตัววันที่ 5 นี้นะฮะนั่นหมายความว่าก็จะประกาศ ตัวเองนะฮะเอามาโชว์เนี่ยตัดหน้านาวาร่าเลยด้วยซ้ำนะฮะตัดหน้าของ BT 50ด้วยซ้ำซึ่งปกติแล้วนะฮะ ตามข่าวเนี่ยเราจะตามเห็น BT 50มาตั้งนานแล้วนะฮะน่าจะเปิดตัวก่อนเพื่อน แล้วก็นาวาร่าก็เห็นภาพหลุดมาบ้างแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่เห็นภาพหลุดออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีข้อมูลใด ๆ ออกมาทั้งสิ้นเลย นั่นทำให้น่าสนใจมากๆด้วยนะครับ แล้ววันที่เขาจะออกมา ก็คือวันที่นะฮะวันที่ 5 พฤศจิกาเดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน และรูปร่างหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับ แล้วจริงๆแล้วนะฮะอาจจะเป็น Minor Change หรืออาจจะเป็น All New หรืออาจจะเป็นแค่ตัวปรับปรุงเล็กน้อยเท่านั้น อันนี้ยังไม่ทราบนะฮะแต่ผมตื่นเต้นนิดนึงก็เลยอาจจะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบกันตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวกันเรสซิ่งจะมาอธิบายอัปเดตให้ฟังอีกนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับรูปภาพรถที่อยู่ทางด้านในนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นที่เพื่อนสมาชิกรอคอยแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ